สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆ พี่น้อง ได้จุพี่น้อง จุเนื้อเสือพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งเสือ <laughs> นี่พี่น้อง งามๆ พี่น้อง นี่เนื้อเสือพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้อง แล้วก็แจ่วขี้เพี้ยขมๆ ครับผม เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้ ขุ่นๆ พี่น้อง ผักครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง หอมแดงเนาะครับเนาะ แล้วก็แตงครับผม แล้วก็หอมขาวหรือกระเทียม แล้วก็พริกลูกโดดพี่น้อง เอ้า บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผักมื้อนี้จุแข็งๆ เลยพี่น้องเนาะ โอ้ย น้ำลายไหล เอ้า จังใดก็ขอฝากให้เด้อครับพี่น้อง บ่ฝากหลายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามนะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชม มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มากดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลนะครับพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง บัดนี้เว้าหลาย หิวข้าวแล้วพี่น้อง <coughs> ก่อนสิกินข้าวของดิบ กินข้าวกินน้ำ กินข้าวดิบก่อน จวดก่อนพี่น้อง เอ้ย เบรกยังไงเลยพี่น้อง แก้คาวพี่น้อง แก้คาว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง จังใดก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อครับพี่น้อง เอ้า มาพี่น้อง มาจวด ข้าวเหนียวพี่น้อง มา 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 จุแซ่บๆ นำกันครับผม จุเนื้อเสือ บักพริกคือเป็นตาหวานเลยพี่น้อง บ้า เข้าท่าพี่น้อง นี่พี่น้อง ซอยจุเนื้อ หอมแดงมาเบิดพกพี่น้อง <laughs> โอ้ มันขนาดพี่น้อง เนื้อเสือ หรือว่าเนื้อมันอกนะพี่น้องเนาะ จุกับแจ่วอีเหลียขมๆ มา มาพี่น้องมา บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง แต่ว่าอากาศร้อนพี่น้อง ผักเหี่ยวพี่น้อง ฮ้อนนะ <laughs> ก็จะมาฮอดท่งพี่น้องเลย ยังยำหล่นยังมันพี่น้อง ยังแซ่บ <laughs> ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก้อยมาฮอดทุ่งนาเหี่ยว <laughs> เนี่ยเสืองามๆ พี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้ฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนอบอ้าวนะครับเนาะ แล้วก็ลมคือฝนสิตกคุมื้อนี่ครับ ยังยำดนยังมันพี่น้อง หรือว่าเคี้ยวไปเพลินๆ มันจะมันแตกในปากไปๆ พี่น้อง <laughs> ข้าวนึ่งมาฮ้อน ถืกลมแฮง มันเข้าลม ลมแฮง เรียกว่าพริกหวาน ข้าวกับเบิดพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย โอ้ แซ่บพี่น้อง ซอยจุ๊บ่ได้กินโดน เหลือสี่ตอนพี่น้อง อิ่มก่อนพี่น้อง โอ้ เผ็ดบัดนี้ <laughs> โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เผ็ด ใส่ลูกโดดเข้าไป นึกว่าพริกหวานพี่น้อง <laughs> โอ้ย เผ็ดพี่น้อง ตั้งหลักจักคราวก่อน <laughs> เอ้า มื้อนี้ก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง ซอยจุ๊เนื้อเสือหรือว่าเนื้อติดมันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ช่วงประมาณสัก 4 โมง 5 โมงแลงครับผม โอ้ย เผ็ด <laughs> ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่น้องที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะ มากดไลค์กดแชร์นะเนาะครับเนาะ มากดติดตาม ก็ดีใจนำครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าบ่นึกบ่ฝันว่าสิมาถึงจุดนี้เนาะครับเนาะ มาถึงจุดที่ว่ามีคนมากดติดตามมาให้กำลังใจถึงหมื่นเนาะครับเนาะ บ่ได้คาดหวังขนาดนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อครับผมเนาะ แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขเนาะครับเนาะ มีความสุขความเจริญ ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ